วิเคราะห์บอล by Ben10ล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การ preview วิเคราะห์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปประจำวันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ระหว่างสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนฮังการี แข่งขันกันที่เวมบลีย์สเตเดียมครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตรงในค่ำคืนนี้และหากพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นครับเรามาดูสถิติที่เจอกัน สี่ นัดหลังสุดต้องบอกว่าอังกฤษนั้นทำได้ดีกว่านะครับพวกเขาเอาชนะ ฮังการีได้ทั้งหมด สาม ครั้งหลังสุด แล้วก็แพ้ฮังการี หนึ่ง ครั้ง ย้อนกลับไปฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าหกสอง ครับเกมนั้นในบ้านของฮังการีเฉือนอังกฤษไป สอง ประตูต่อหนึ่ง สองพันหก ครับอังกฤษเปิดบ้านถล่ม สาม ประตูต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลกระชับมิตรรวมไปถึง สองพันสิบ ครับชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในรายการเดียวกัน ส่วนผลงานครั้งหลังสุดที่เจอกันนะครับเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาอังกฤษบุกไปถล่มฮังการี สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ สำหรับ เอ่อคะแนนในกลุ่มนะครับตอนนี้อังกฤษลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ด นัด พวกเขาชนะ หก เสมอ หนึ่ง ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับยิงได้ ยี่สิบสาม เสีย สอง บวกอยู่ ยี่สิบเอ็ด มี สิบเก้า แต้ม อันดับ สอง ครับเป็นแอลเบเนียครับ สิบห้า คะแนนอันดับ สาม เป็นโปแลนด์แล้วก็ฮังการีครับอยู่อันดับที่ สี่ นะครับมีทั้งหมด สิบ แต้มจากการลงเล่นทั้งหมด เจ็ด เกมชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ผลงาน หก นัดหลังสุดเอาทางฝั่งของผู้มาเยือนก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งผู้มาเยือนครับพวกเขาชนะแค่เกมเดียวครับในช่วง หก นัดหลังสุดจากทุกรายการนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับนัดแรกที่ลงเล่นในศึกฟุตบอลยูโรต้องบอกว่าผลงานดีมากๆพวกเขาสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเสมอกับฝรั่งเศสหนึ่งประตูต่อหนึ่งเสมอกับเยอรมนี สองสอง ครับแล้วก็แพ้อังกฤษ สี่ศูนย์ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกช่วงกันยายนที่ผ่านมาบุกไปแพ้อัลเบเนีย หนึ่งศูนย์ ครับชนะอันดอร่า สองประตูต่อหนึ่งและก็ล่าสุดครับพวกเขาเล่นในบ้านแพ้อัลเบเนีย หนึ่งประตูต่อศูนย์ในฝั่งของอังกฤษครับหกนัดหลังสุดพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวนะครับนั่นคือเกมที่แพ้กับอิตาลีในศึกฟุตบอลยูโรนะชิงชนะเลิศหลังจากเสมอกันในเวลาหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับผลงานทำหลังสุดในศึกฟุตบอลโลกเออสี่นัดหลังสุดในศึกฟุตบอลโลกนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเออบุกไปถล่มฮังการีคาบ้านสี่ประตูต่อศูนย์แล้วก็เปิดบ้านถล่มอันดอร่าสี่ประตูต่อศูนย์ บุกไปเสมอกับโปแลนด์ หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็บุกไปตบเอาชนะอันดอร่าได้ห้าประตูต่อศูนย์โปรแกรมถัดไปครับอังกฤษจะเปิดบ้านรับการมาเยือนอัลเบเนียครับส่วนฮังการีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนซานมาริโน เรามาดูกันต่อในเรื่องของข่าวข่าวกันบ้างแล้วกันนะครับ สำหรับการสังเกตนะครับก็ต้องบอกว่าควรจะเป็นที่หนึ่งในกลุ่มอยู่แล้วนะครับนี่คือสิ่งที่สื่อของอังกฤษเขาออกมาคาดการณ์กันหลังจากที่อังกฤษเนี่ยบุกไปถล่มอันดอร่าห้าประตูต่อศูนย์นั่นทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าสู่ รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้กรณีที่อังกฤษเปิดบ้านเอาชนะฮังการีได้พวกเขาแทบจะการันตีการเข้ารอบไปแล้วนะครับถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเหลือการแข่งขันถึงสองนัดและอังกฤษยังคงมีแต้มนำคู่ต่อสู้อยู่ถึงสี่คะแนนโอเคมาดูกันต่อครับเกรดสเกตครับวันนี้อาจจะได้ new line-up นะไม่ว่าจะเป็นอย่างเบนชิเวลบุกโยซาก้าทามี่อับราฮัมครับ เอ่อเจมแล้วก็เจมส์วอร์ดเพาแล้วก็แจ็คลิดนักเตะทั้งหมด ห้า ตำแหน่งนี้มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับนี่คือสิ่งที่สื่อของอังกฤษเขาคาดการณ์กันเอาไว้ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับข้ามมาอัปเดตกันในฝั่งของเอ่อมาโกโรซี่ครับเฮดโค้ชคนเก่งของฮังการีนะล่าสุดก็พวกเขานะเล่นในบ้านแพ้กับอัลเบเนียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งทำให้โอกาสตอนนี้เนี่ยแทบจะเหลือน้อยเต็มทีแล้วเพราะว่าพวกเขาเหลือการแข่งขันอีกทั้งหมดสามนัดนะครับนั่นก็คือรวมนัดนี้ด้วยสามนัดฮังการีเก็บได้ทุกนัดจะมีสิบเก้าคะแนนนั่นหมายความว่าต้องชนะอังกฤษนัดนี้ด้วยนะครับ โอเคมาดูต่อเรื่องของทีมนิวครับวันนี้พวกเขาจะได้จาร์เดนวิกฟอร์ดนะครับลงเฝ้าเสา แล้วก็จอห์นสโตนไคลวอลเกอร์ไทรอนมิงครับเคียนทิปเปียคอนเนอร์คาวดี้ลุกชอก็มีโอกาสที่จะได้ออกซับเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันเกมตรงกลางคาดการณ์ว่าดีแคนไลท์จะได้เล่นกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันส่วนเควินฟิลิปครับมีปัญหาการบาดเจ็บแฮร์รี่เคนราฮิมสเตอร์ลิงเมสันเมาส์ก็มีโอกาสที่จะได้เล่นในถ้วยนี้ด้วยนะครับส่วนฮังการีครับพวกเขาจะไม่มีเอ็งดีบอสกานะครับที่ติดโทษแบนส่วนอดัมแลงแล้วก็อาติล่าโฟล่าเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บเดี๋ยวต้องดูครับว่าวันนี้จะ แก้ไขหรือว่าจะจัดตัวเล่นยังไงส่วนนะครับซาโบริกชอนนะครับจะได้ลงเล่นออกซับเป็นตัวจริงในแนวรุกแน่นอนแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อแล้วกันนะครับในเรื่องของรายชื่อผู้เล่น อ่ะเรามาดูลีกเลนก่อนแล้วกันครับว่าเขาคาดการณ์กันยังไงนะครับ อืม สำหรับลีกเลนเวทติ้งทิปครับเขาบอกว่าวันนี้นะครับอังกฤษเนี่ยมีโอกาสที่จะเอาชนะฮังการีด้วยเอเชียแฮนดิแคปลบสองนั่นหมายความว่าแทง หนึ่งพัน เนี่ย จะได้แปดร้อยสามสิบรวมทุนเป็น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ อังกฤษต้องยิงอย่างน้อยสองประตูเพื่อเสมอนะครับยิงสามประตูเพื่อกิน ตัวแฮนดิแคปส่วนอีกหนึ่งอย่างที่เขาแนะนำมาครับให้กดอังกฤษชนะแล้วก็กด over สองจุดห้า โกลในเกมนี้เพราะว่าสถิติที่เจอกันนะครับทุกนัดเนี่ยต้องบอกว่า เกิน สองจุดห้า ประตูตลอดโอเคสุดท้ายครับเรามาดูกันที่รายชื่อผู้เล่นครับ สำหรับเจ้าบ้านครับจะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูจะเป็นพิกฟอร์ดครับเซนเตอร์ฮาฟมีไทรอนมิงกินคู่กับจอห์นสโตนทางซ้ายมีลุคชอครับทางขวามีวอลเกอร์ตรงกลางสามประสานจะมีเมสันเมาส์เออร์ดิแคนไลท์แล้วก็เฮนเดอร์สันสามแนวรุกครับจะมีแจ็คกิตทางซ้ายครับแฮร์รี่เคนตรงกลางและก็เซอร์ลิงทางขวาในฝั่งของฮังการีครับมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูจะเป็นกูราซี่เซนเตอร์ฮาฟจะมีซาซาไลครับออบานแล้วก็แลงตรงกลางจะมีมีเคนเนสเลอร์นะครับมีชาฟเฟอร์ทางขวามีเนโก้ทางซ้ายมีนากี้แล้วก็สามแนวรุกครับจะมีสโบซาไลมีชอนแล้วก็มีไซไลโอเค ตำแหน่งตำแหน่งแน่นอนว่าผมต้องยกให้พิกฟอร์ดเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูของอังกฤษดูดีกว่าจริงๆทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นทั้งในเรื่องของความมั่นใจนะครับส่วนเซนเตอร์แนวรับ ทางฝั่งของฮังการีก่อนนะครับชุดนี้คือชุดเดิมที่เจอกับอัลเบเนียในบ้านและแพ้ หนึ่งศูนย์ วันนี้มาเจอกับนักเตะของอังกฤษอย่างแจ็คกิลลิตแฮร์รี่เคนไรมสเตอร์ลิงผมว่านักเตะของฮังการีไม่น่าจะรับมือได้ไหวแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมตรงกลางครับพวกเขาจะได้เฮนเดอร์สันกับเมสันเมาท์มาเป็นตัวรุกธรรมชาติที่จะคอยปั้นเกมนะครับโดยให้เมสันให้เมสันเมาท์เนี่ยเล่นเชื่อมกับแฮร์รี่เคนเหมือนสิ่งที่เอ่อเซาเกตวางแผนเอาไว้ตั้งแต่ ช่วงฟุตบอลยูโรนะครับคือเซาเอ่อเซาเกตเนี่ยจะให้เมสันเมาส์ขยับขึ้นมาอยู่หลังเคนแล้วเป็นตัวเชื่อมเกมโดยให้แจ็คเกดิตและก็ราฮิมสเตอร์ลิงอ่ะทำความเร็วในเรื่องของริมเส้นทั้งซ้ายทั้งขวานะครับส่วนเฮนเดอร์สันจะเป็นตัวโฮบอลนะครับเป็น playmaker คอยควบคุมจังหวะบอลกลางสนามส่วนดีแคนไลท์จะเป็นกลางตัวรับซึ่งผมมองว่าวันนี้นักเตะนะครับของฮังการีไม่น่าจะต้านนักเตะของอังกฤษได้จริงๆส่วนแนวรับของอังกฤษ ไทรอนมิงครับยืนคู่กับจอห์นสโตนอาจจะไม่ได้ดูแข็งแกร่งเท่าไหร่แต่ว่าผลงานในนัดล่าสุดที่เจอกับอันดอร่าพวกเขาเล่นได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็ได้ถล่มคู่แข่งไปอย่างถล่มทลายส่วนวิงแบ็กอย่างลุคชอแล้วก็ไคลวอลเกอร์วันนี้น่าจะได้เติมเกมแบบเต็มที่นะตรงที่ว่าเพราะว่าคู่แข่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยดูอ่อนกว่าด้วยซ้ำแม้ว่าฮังการีจะโชว์ผลงานได้ดีในศึกของฟุตบอลยูโรที่ผ่านมาแต่ว่าในรายการนี้พวกเขาเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆนะครับส่วนแนวรุกของฮังการีนะครับซาโบซาไลชอนแล้วก็ไซไลเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะ มีพิษสงหรือว่ามีศักยภาพพอในการที่จะเจาะแนวรับของอังกฤษได้ในยุคนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงกลางที่มีดีแคนไลท์เป็นเอ่อ มิดฟิลด์ตัวรับอยู่แล้วเนี่ยผมเลยมองว่าวันนี้อังกฤษกับเรทที่เปิดมาสองลูกน่าจะไล่ถล่มฮังการีได้อย่าง เละเทะเลยอ่ะคือน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับด้วยสกอร์ที่คาดการณ์ว่าสองประตูต่อศูนย์ถึงสามประตูต่อศูนย์เอาง่ายๆว่าถ้าอังกฤษนะครับยิงได้ไวผมมองว่าวันนี้ฮังการีน่าจะแพ้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะหรือว่าอาจจะโดนถึงสี่สกอร์เดิมที่เคยเจอกันเมื่อช่วงกันยายนที่ผ่านมาสุดท้ายนี้ครับถ้าหากคุณคิดว่าอังกฤษจะชนะแบบถล่มทลายคุณก็แทงตามผมได้เลยแต่ถ้าคุณมองว่าวันนี้อังกฤษ จะยิงไม่ถึงคุณก็สวนได้เลยนะครับดังนั้นเรื่องทัศนะไม่มีถูกผิดแต่เรื่องข้อมูลที่นำมาให้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น real time แล้วที่สุดแล้วนะครับแล้วก็การอบอก betting tip ก็เอาข้อมูลจากเว็บอังกฤษโดยตรงดังนั้นวันนี้ครับคุณชอบอะไรคุณใส่ไปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานวิเคราะห์บอล by Ben โต๊ะด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันต่อในกลุ่ม ไลน์ นะครับผมจะแจกสเต็ปสามอีกสองชุดแล้วก็ใครที่สนใจจะเข้ากลุ่ม ไลน์ ก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท วี เค บี เอ แอล แอล นะครับย้ำอีกครั้งว่าเข้ากลุ่มฟรีนะครับแล้วก็คนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็เล่นอยู่คนเดียวไม่มีกลุ่มพูดคุยไม่มีแนวทางนะครับหรือว่าไม่มั่นใจหรือว่าอยากได้แนวทางแบบไหนก็สามารถทักมาคุยกันได้พี่ครับขอบอลชุดหน่อยพี่ครับขอบอลเซฟหน่อยพี่ครับขอบอลเต็งหน่อยหรือว่าอยากจะดูว่าผมแทงคู่ไหนก็ให้แอดไลน์เข้ามาแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านที่แทงอังกฤษโชคดีเฮงๆรวยๆครับ